เอาแม่ แกงขี้นั่นแล้วแล้ว
กูบ่แม่นเสี่ยวมึงใดสิมาแกงขี้ให้กิน
ก็บ่ได้ว่าเสี่ยวได้ล่ะ เพิ่นว่าอยาก
จังได๋จังสั่งให้ฮู้จักแกงขี้แกงอันนี้ให้กูกิน โว้ย กูจะมาหงุดแฮงแท้
แกงก็แกงให้ล่ะ อีหยังล่ะแม่ สิกระดอกกระเดี้ยแท้ แกงขี้มาแล้วนี่
ก็มาบ่ได้กะขี้ขี้ขี้
โอ้ย อ้าย
ฮะ
มันเอาผมขาวออกคือผมดำออกนี่
โอ้ย ผมดำยังหลายกว่าอยู่นะ
โอ้
นี่อะ
จะมาคือพากันเบิดเวียกแท้นาง
เอ้า
อีหยังแม่
เอ้า มันก็ค่ำพอหาแนวอยากแนวกินมานั่งถอนผมหงอกอยู่ได้ ปั้นบ่มีเวียกมีงานในหมู่แต่
เอ้า
ก็จัง
เขาบ่ให้มานึ่งไว้บ่ ก็ยังนึ่งไว้นะ บ่แม่นบ่
นึ่งแล้วข้าวนั่น
อันแนวกินนั่นแหม
หาหยังละอ้าย
ว้าย
มากินมื้อนี้
แม่เฒ่ากินกับหยังก็ได้ตัว บ่มีไข่มีหยังคือมาทอดกินล่ะแม่
โอ้ย กูก็บ่ได้ยากดอก กูนั่นยากนำหมู่สูนี่ล่ะ เฮ็ดไว้ถ้ากินมื้ออื่นมื้อฮื้อไปพุ้นน่ะ แนวหานั่น
โอ้ย คือจ่ม
มื้อแลงกับยังบ่ทันได้มีสิหากินมื้ออื่นดอก
ก็นั่นติก็หาไว้ นั่นติละหาไว้ ก็เกิดเป็นคนก็ต้อง
หิวข้าวบ่เดี๋ยวนี้คือจ่มแท้
โอ้ย มันก็สิพอกินละ พอแฮงละ
โอ้ย ไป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 
เออ มันอย่ามานั่งเบิกออกจากโทรทัศน์แล้วก็ผมหงอกได้มึง อีนี่บ่ฮู้แลงฮู้งายได้อีนี่นี่
ย้อนอ้ายนั่นล่ะใส่หนูหลกผม
โอ้ย แม่เจ้าก็โพด
โอ้ย บ่เป็นหยัง ไปหาแนวกินไว้ให้ลาว เดี๋ยวลาวก็เซาจ่ม จ่มแล้วก็แล้วดอก
เอ้ย ลาวคือจ่มดีแท้เนี่ย ฮะ มามามา พ่อเก็บ
เอาเก็บมา เดี๋ยวสิถือ
โอ้ย อะไรจ่มอยู่ บ่ได้กินข้าวกินน้ำมาแล้ววะ
เออ ตอนนี้ล่ะ ลาวว่าให้หาไว้มื้ออื่นมื้อฮื้อ ลาวว่าก็พอดีล่ะ ต้มไว้อ้าย เอามา มาสิถือไปคืน คืน คืน
คืนอีกบ่
เออ คืนเอาเลย โอ้ย โอ้ย บักม่วง ได้มาแต่ไสละอ้าย คือหลายแท้
โอ้ย เอามาแต่ต้นหลังบ้านนั่น ไสละแม่เจ้านั่น แนวกินก็แล้วล่ะ
แม่ แม่มากินข้าว แม่หากว่าหิวข้าว
คือจ่มหาแต่แนวกินเด้
หืม
แกงแล้วล่ะบ่ขี้
โอ้ย แกงแล้วแล้ว
อีหยังเกาะ
อ้าย แล้ว โอ้ย จะกินไว้ให้เจ้ากินแล้ว
แกงขี้ไว้ให้นะแม่
โอ้ย มันพะโลกพะโลดปานนั่นบ่ กูจะได้แกงขี้
พัดว่าหิวข้าว พัดว่าหิวข้าว
ลาวอุตส่าห์ฟ้าวเฮ็ดเลยนี่
แกงขี้นั่นบ่
ว้าย ก็แกงขี้ตัว
ห่วย
ของมักแม่บ่แม่นบ่
มันแม่นอยู่บ่
ห่วย บ่แม่น บ่แม่น บ่ฮู้แล้ว เฮ็ดแล้วล่ะ กินโลดนี่ บ่กินนำแหน่
กูบ่แม่นเสี่ยวมึงใดสิมาแกงขี้ให้กิน
ก็บ่ได้ว่าเสี่ยวได้ล่ะ เพิ่นว่าอยาก
จังได๋จังสั่งให้ฮู้จักแกงขี้แกงอันนี้ให้กูกิน โว้ย
โอ้ย
กูจะมาหงุดแฮงแท้
แกงก็แกงให้ล่ะ อีหยังล่ะแม่ สิกระดอกกระเดี้ยแท้ แกงขี้มาแล้วนี่
ก็ว่าบ่ได้กะขี้ขี้ขี้ กูสิ
ว้าย
มันเติมก็น่าบักผากนี่แหม
เพิ่นว่าหิวข้าว เพิ่นว่าหิวข้าว
เคยเห็นอยู่บ่ล่ะ ผัวมึงแกงขี้ให้กินนั่น
ว้าย
ให้มาสัดๆแน่
ก็แกงขี้ไว้แล้วแล้ว เราก็ไปกินที่ละ
โอ้ย กูสิกินเฮ็ดหยังล่ะ กูละฮู้ความอยู่
อีหยัง โอ้ย
เห็นแต่กูเป็นคนขี้เมานี่กูก็ฮู้เรื่องอยู่ได๋
แกงแล้วแล้วขี้เหล็กนั่น มันบ่มีแต่หนัง
ฮะ
ขี้เหล็ก ขี้เหล็ก
มึงว่าขี้เหล็กแล้วมึงก็แล้ว แล้วมึงว่าขี้หาสวรรค์มึงหยัง
เอาก็แกงขี้เว้าหยังยาวแท้ ก็ยังกินอยู่อยู่
บักผากยำมึงเอ้ย เว้าให้แต่กูปวดประสาทนำ
มาอยากเขา แกงขี้เหล็กไว้ให้ยังสิมาให้อีกอยู่ โอ้ย แม่เฒ่านี่ จัง